พูดอะไรนะครับ
ห้าชั่วโมงครับคอกนี้ สุดท้ายกัด Black Deep ครับ
ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ โอ้โห แบบว่าสังเกตนะครับ สาหร่ายล้วนๆ
ไม้แหนะครับ
เทคนิคส่วนตัวครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว แหนล้วนๆครับแหนล้วนๆ
ดูครับ มินมากครับ
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ บอกไม่ได้ครับความลับ
ดู Black Deep ครับ
โอ้โหเต็ม
มันคือเทคนิคส่วนตัวของผมครับมันเคยใช้ได้ผล แล้วมันก็ใช้ได้ผลอีก
<laughs>
เยี่ยมครับ สวัสดีครับ เราก็กำลังจะปล่อยคอกตัวที่สองของวันนี้นะครับ ตัวนี้เขี้ยวมากเพราะว่าไม้แรกผมตีไปมันกัด ผมอัดไปได้แล้วหลุดก็เลยตามมันอีกประมาณห้าชั่วโมงสุดท้ายกัด Black Deep เทคนิคส่วนตัวครับ ไม่ใหญ่ครับแต่ก็ พอได้มัน หนีจากลำปะทาวมาครับ
โอเคครับ เตรียมตัวก่อนนะครับ น่าจะสดอยู่ เอาเลยคุณ หลายทีแล้ว พร้อมแล้ว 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 ไปแล้วครับ
ครับ